เงามืดแห่งป่าลึก ในคืนที่มืดมิดและเงียบสงบ ป่าลึกที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน เต็มไปด้วยความลึกลับและน่ากลัว ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์และมอส เสียงนกฮูกร้องขึ้นดังเป็นระยะระยะ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก แสงจันทร์ที่ส่องผ่านกิ่งไม้เป็นเงามืดที่เคลื่อนไหวไปมา พื้นดินในป่าลึกนั้นชื้นแฉะและเต็มไปด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่น เสียงฝีเท้าของนิดาและปอนกระทบกับพื้นดินทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบ กรอบแกรบเป็นระยะระยะ ลมเย็นพัดผ่านทำให้เกิดเสียงหวีดหวิว และทำให้เถาวัลย์ที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ใหญ่แกว่งไปมา ในขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ความมืดมิดก็ยิ่งหนาทึบขึ้น แสงจันทร์ที่ส่องผ่านกิ่งไม้เริ่มหายไป ทำให้พวกเขาต้องใช้ไฟฉายส่องทาง เสียงลมพัดผ่านที่ทำให้เกิดเสียงคล้ายกับเสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาที่ไป ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้าดูอยู่ เสียงหมาหอนจากที่ไกลๆทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก นิดาและปอนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย พวกเขารู้สึกเหมือนมีเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัว ทำให้พวกเขาต้องระวังตัวและเดินอย่างระมัดระวัง ในคืนที่มืดมิดและเงียบสงบ นิดาและปอนตัดสินใจเข้าไปสำรวจป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าข้ามไป พวกเขาเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ที่สูงตระหง่าน
เธอแน่ใจนะว่าเราควรทำแบบนี้
แน่ใจสินิดา เรามาไกลขนาดนี้ละ จะกลับไปตอนนี้ก็จะไม่คุ้มนะ
ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า ความมืดมิดก็ยิ่งหนาทึบขึ้น แสงจันทร์ที่ส่องผ่านกิ่งไม้ก็เริ่มหายไป เสียงลมพัดผ่านทำให้เกิดเสียงหวีดหวิว
เธอได้ยินเสียงนั้นไหม เหมือนมีคนกระซิบอยู่ใกล้ๆนะ
ได้ยินสิ แต่มันมาจากไหนกันล่ะ
ทันใดนั้น เงามืดที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วปรากฏขึ้นรอบๆตัวพวกเขา นิดาและปอนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย พวกเขารู้สึกเหมือนมีเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆตัวทำให้พวกเขาต้องระวังตัว และเดินอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ
ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามเราอยู่น่ะ
ฉันก็รู้สึกอย่างนั้น เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น
พวกเขาเดินต่อไปจนพบกับบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างอยู่กลางป่า บ้านหลังนี้ดูเก่าและทรุดโทรม มีเถาวัลย์ปกคลุมทั่วทั้งหลัง พวกเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจในบ้าน
ปอน เธอได้ยินเสียงนั้นไหมอ่ะ เหมือนมีคนกระซิบอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ได้ยินสิ แต่มันมาจากไหนกันล่ะ
ทันใดนั้น เงามืดที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วปรากฏขึ้นรอบๆตัวพวกเขา นิดาและปอนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย พวกเขารู้สึกเหมือนมีเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่ทำให้พวกเขาต้องระวังตัวและเดินอย่างระมัดระวัง
เขาต้องตามเราอยู่แน่ๆ
ฉันก็รู้สึกเหมือนกัน เราต้องระวังตัวให้มากขึ้น
พวกเขาเดินต่อไปจนพบกับบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างอยู่กลางป่า บ้านหลังนี้ดูเก่าและทรุดโทรม มีเถาวัลย์ปกคลุมไปทั่วทั้งหลัง พวกเขาจึงตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายในบ้าน
บ้านนี้ดูน่ากลัวจัง เราจะเข้าไปจริงๆเหรอ
ใช่ เราต้องไปหาคำตอบว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนี้กันแน่
เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้าน พวกเขาพบกับบันทึกเก่าๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ และเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับพวกเขา
ดูนี่สิ บันทึกเนี้ย มันเป็นบันทึกที่บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวที่เคยอยู่ที่นี่ มันดูหลอนๆน่ะ ปอน ดูสิ ปกขาดรุ่งริ่งเลย กระดาษก็เหลืองกรอบ
บันทึกเก่าๆ ที่มีหน้าปกขาดรุ่งริ่งและกระดาษที่เหลืองกรอบจากกาลเวลา กลิ่นของกระดาษเก่าและหมึกที่จางหายไป ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเศร้าและความเจ็บปวดที่ถูกบันทึกไว้ในนั้น บางทีเราอาจจะพบคำตอบที่เราตามหา ในขณะที่นิดาและปอนสำรวจบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้าง พวกเขารู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกาย เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาที่ไปดังขึ้นรอบๆตัวของพวกเขา แสงไฟฉายส่องไปที่มุมห้อง เผยให้เห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดขาวที่ยืนอยู่ตรงนั้น หญิงผู้นั้นมีรูปร่างผอมบาง ผิวของเธอซีดเซียวเหมือนกับไม่มีเลือดไหลเวียน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ดวงตาของเธอว่างเปล่าและไม่มีแววชีวิต ผมยาวสีดำของเธอปล่อยลงมาปกคลุมไหล่ ชุดขาวที่เธอสวมใส่มีรอยเปื้อนเลือดที่แห้งกรัง บรรยากาศรอบๆตัวในตอนนี้เต็มไปด้วยความเย็นและกลิ่นเหม็นอับของบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้าง กลิ่นของความชื้นและเชื้อราทำให้พวกเขารู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเธอเคลื่อนไหว เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาที่ไปก็ดังขึ้นอีก ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้าดูอยู่
เธอเป็นใคร ทำไมมาอยู่ที่นี่
ฉันถูกฆ่าตายในนี้ ไม่มีใครรู้ความจริง ฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกเธอ
เสียงของวิญญาณนั้นเบาและแผ่วเหมือนเสียงลมพัดผ่าน แต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด นิดาและปอนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายเมื่อเธอพูด
แล้วเราจะช่วยเธอได้ยังไงล่ะ
เธอก็ต้องค้นหาความจริงไง และเปิดเผยให้คนอื่นรู้ ฉันต้องการความยุติธรรม
นิดาและปอนรู้สึกถึงความมุ่งมั่นและความหวังในเสียงของวิญญาณ พวกเขาตัดสินใจที่จะช่วยเธอค้นหาความจริงและเปิดเผยความลับที่ถูกซ่อนไว้ในบ้านเก่าหลังนี้ บันทึกบอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมในบ้านนี้ เธอถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม และไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำพวกเขาพบกับปริศนาที่ต้องแก้ไขเพื่อค้นหาความจริง
เราคงต้องหาสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในบ้านนี้ เพื่อเปิดเผยความจริง
ใช่ เราต้องหากุญแจที่ซ่อนอยู่ในที่ต่างๆด้วย
ขณะที่พวกเขาค้นหาสัญลักษณ์และกุญแจ พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณและสิ่งเหนือธรรมชาติที่พยายามขัดขวางเขา
อุ๊ย ทำไม ฉันนึกว่ามีผีตัวเดียว ยังมีอีกเหรอ
วิญญาณที่พวกเขาพบ มีรูปร่างผอมบาง ผิวซีดเซียว และดวงตาว่างเปล่า พวกเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และเงียบเชียบ เสียงกระซิบที่ไม่มีที่มาที่ไป ดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขา ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่อยู่รอบตัวมากกว่าหนึ่งหรือสอง บรรยากาศรอบๆตัวตอนนี้ เต็มไปด้วยความเย็น และไอสาง กลิ่นเหม็นอับของบ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างทำให้พวกเขารู้สึกขนลุกซู่สุดขีด พวกเขาต้องใช้ความกล้าหาญและความสามารถ ในการแก้ไขปริศนา เพื่อค้นหาความจริง และช่วยวิญญาณให้ได้รับความยุติธรรม
นี่เรามาทำอะไรกัน เราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆน่ะเหรอ
ใช่ เราต้องช่วยเธอให้ได้รับความยุติธรรม นิดาและปอนเดินเข้าไปในห้องใต้ดินของบ้านเก่า เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังก้องกังวานในความเงียบสงัด สถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี กลิ่นอับของไม้เก่า ฝุ่นละอองลอยฟุ้งในอากาศทำให้พวกเขาต้องปิดจมูก
ปอน นายคิดว่าเราจะเจออะไรที่นี่บ้าง
ดาถามด้วยเสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น
ไม่รู้สิ แต่ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องที่นี่ ปอนตอบกลับพร้อมกับส่องไฟฉายไปที่มุมห้อง ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็พบกับกล่องไม้เก่าที่ถูกซ่อน อยู่หลังชั้นวางของที่พังทลาย ดาและปอนช่วยกันเปิดกล่องนั้นออกมา ภายในกล่อง มีของบางอย่างถูกปกคลุมด้วยฝุ่นและคราบน้ำตา
นี่มันยังมีสมุดบันทึกของใครอีก
ดาถามขณะที่เธอเปิดสมุดบันทึกนั้นออกมา ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้านคนก่อน ปอนตอบขณะที่เขาอ่านบันทึกที่เขียนด้วยลายมือที่สั่นคลอน ในบันทึกนั้นมีการบรรยายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมื่อหลายสิบปีก่อน เจ้าของบ้านได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการพบเห็นวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่มักจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน เสียงร้องไห้ที่ดังขึ้นจากห้องใต้ดิน และเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัว เธอคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ปอนถามด้วยความสงสัย
ฉันไม่รู้อ่ะ แต่เราควรจะหาคำตอบ
ดาตอบด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาตัดสินใจที่จะสำรวจบ้านต่อไป ในขณะที่เดินผ่านห้องต่างๆของบ้านเก่า พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบาและเสียงฝีเท้าที่ไม่สามารถอธิบายได้
นายได้ยินเสียงนั้นไหม ได้ยินหรือเปล่า
ดาถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ ได้ยินสิ มันมาจากห้องข้างบน
ปอนตอบพร้อมกับเดินขึ้นบันไดที่เก่าและเสื่อมสภาพ พวกเขาพบกับภาพวาดเก่าที่ถูกแขวนอยู่บนผนัง ภาพวาดนั้นเป็นภาพของเด็กผู้หญิงที่มีดวงตาเศร้าและมืดมน
นี่คือเธอใช่ไหม
หล่อนถามขณะที่เธอจ้องมองภาพวาดนั้น ฉันคิดว่าใช่นะ ฉันคิดว่าเราเจอเธอละ ปอนตอบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้น
ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
ดาและปอนมองหน้ากันด้วยความตกใจ พวกเขารู้ว่า ตอนนี้พวกเขาได้ค้นพบความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านเก่านี้แล้ว และพวกเขาต้องหาทางช่วยวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้ให้ได้
เราคงต้องทำอะไรสักอย่างไหม
ใช่ เราต้องช่วยเธอ ปอนตอบพร้อมกับจับมือดาแน่น พวกเขาตัดสินใจที่จะค้นหาวิธีที่จะปลดปล่อยให้วิญญาณของเด็กหญิงคนนั้น ในขณะที่พวกเขาเดินออกจากห้อง พวกเขาก็ต้องรู้สึกถึงความหวังที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างที่แตกทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเย็น ที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้ให้ได้
วันนี้เราคงช่วยเธอไม่ได้หรอก พรุ่งนี้เราจะกลับมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่จำเป็น
ดากล่าวขณะที่พวกเขาเดินออกจากบ้าน ใช่ เราจะไม่ยอมแพ้ ปอนตอบด้วยความมุ่งมั่น หลังจากที่นิดาและปอนได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเก่า พวกเขาตัดสินใจที่จะทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ในบ้านนี้ พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นและกลับมาที่บ้านเก่าในคืนที่มืดมิดและเงียบสงัด แสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้เป็นเงามืดที่เคลื่อนไหวไปมา ลมเย็นพัดผ่านทำให้เกิดเสียงหวีดหวิว และทำให้เถาวัลย์ที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ใหญ่ แกว่งไปแกว่งมา เสียงฝีเท้าของนิดาและปอนกระทบกับพื้นดินทำให้เกิดเสียงเป็นระยะระยะ
เราพร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่ เราต้องทำพิธีให้สำเร็จ
พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านเก่าและจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับพิธี พวกเขาจุดเทียนและวางไว้รอบๆห้อง กลิ่นหอมของธูปที่จุดขึ้นทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและศักดิ์สิทธิ์ แสงเทียนที่ส่องสว่างทำให้เงามืดในห้องเคลื่อนไหวไปมา กลิ่นหอมของธูปทำให้บรรยากาศนั้นเย็นเยือกกว่าที่คิด ความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วทำให้พวกเขารู้สึกถึงการปรากฏตัวของวิญญาณ
เราต้องเรียกวิญญาณของเธอมาไหม
ใช่ เราต้องทำให้เธอได้รับความยุติธรรม
พวกเขาเริ่มทำพิธีและเรียกวิญญาณของเด็กผู้หญิงออกมา ทันใดนั้นเอง วิญญาณของเธอก็ปรากฏตัวขึ้นในแสงเทียนที่ส่องสว่าง เธอยืนอยู่ตรงนั้น ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด
เมื่อคืน พวกเราเอาเรื่องของเธอไปปรึกษากับพระอาจารย์มา ท่านว่าบ้านของเธอถูกคุณไสยทำให้บ้านเธอต้องมีอันเป็นไป
ใช่ ที่เธอเห็นเมื่อคืนนี้ไม่ได้มีแต่ฉัน ยังมีคนในครอบครัวของฉันด้วย หลังจากที่เกิดเรื่องร้ายขึ้น ใครมาอยู่บ้านหลังนี้ก็อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่อยากให้เขามาอยู่ แต่เป็นเพราะ วิญญาณของผีร้ายต่างๆ ที่ไอ้คนที่มันชั่วทำคุณไสยใส่บ้านของฉัน มันส่งมา ไม่เท่านั้น มันยังกักขังวิญญาณของคนในบ้านฉันด้วย
เราคงช่วยเธอได้เท่านี้ ในวันพรุ่งนี้พระอาจารย์ของเรา จะมาทำพิธีถอนคุณไสยให้กับบ้านของเธอ และก็จะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กับเธอด้วย ก่อนที่เราจะจากกัน ฉันอยากถามเธอนิดนึง ทำไมเธอต้องคอยหลอกหลอนผู้คนในหมู่บ้านนี้ด้วย เธอรู้ไหมมันเป็นบาปนะ
ฉันก็ไม่ได้อยากทำ ฉันแค่อยากปรากฏตัวให้พวกเขาเห็น แล้วก็ช่วยเหลือฉันแค่นั้นเอง แต่เป็นเพราะว่า ตอนตาย ฉันมีจิตไม่ค่อยสงบ เพราะฉันตายผิดธรรมชาติ ฉันก็เลยให้คนอื่นเห็นในสภาพที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ฉันขอขอบคุณพวกเธอนะ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าพวกเธอเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์ เราก็คงไม่ได้พบกัน และไม่ได้สื่อสารกันแบบนี้
นิดาดีใจที่ได้ช่วยเธอนะ ขอให้เธอหลุดพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งมวล ขอให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดี เราดีใจที่ได้ช่วยเธอนะ ลาก่อน